มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ ก่อนที่ฮันเซนจะกลับไปที่ไนโรมูน เขายังมีบางสิ่งที่ต้องทำภายในปราสาทนภา ครึ่งเดือนหลังจากที่กลับออกมาจากเมทัลเวิลด์ ฮันเซนก็เสร็จสิ้นธุระทั้งหมดและไปพบกับผู้นำของปราสาทนภา ไปทิ้งชื่อของเจ้าไว้บนอนุสาวรีย์มหาสมุทร ไม่ว่าเจ้าจะไปที่ไหนจงจำเอาไว้ว่าเจ้ามีปราสาทนภาเป็นบ้าน ผู้นำของปราสาทนภาพูด อนุสาวรีย์มหาสมุทรนั้นกว้างใหญ่มากๆ ดังนั้นมันมีที่ว่างสำหรับสลักชื่อมากมาย ที่นั่นมีชื่อสมาชิกของปราสาทนภาที่มีชื่อเสียงถูกบันทึกเอาไว้มากมาย เมื่อการฝึกฝนภายในปราสาทนภาของพวกเขาสิ้นสุดลง พวกเขาจะได้รับอนุญาตให้ทิ้งชื่อไว้บนอนุสาวรีย์มหาสมุทร แบบนั้นผู้คนก็จะได้รับรู้ไปตลอดกาลว่าพวกเขาเป็นสมาชิกของปราสาทนภา อีซาเองก็เคยได้ทิ้งชื่อของเธอเอาไว้บนอนุสาวรีย์มหาสมุทรเช่นกัน และตอนนี้มันก็ถึงเวลาที่ฮันเซนต้องทิ้งชื่อของเขาเอาไว้ นี่ถือเป็นสิ่งสุดท้ายที่ศิษย์ของปราสาทนภาจะต้องทำ เมื่อฮันเซนไปที่อนุสาวรีย์มหาสมุทร ชาวนภาหลายคนก็มาดู ผู้คนภายในปราสาทนภามีอารมณ์ที่หลากหลาย เมื่อได้เห็นฮันเซนเดินทางไปที่อนุสาวรีย์มหาสมุทรเพื่อทิ้งชื่อของตนเองเอาไว้ ปราสาทนภาเป็นที่อยู่อาศัยของอัจฉริยะมากมาย แต่มีเพียงแค่ฮันเซนคนเดียวเท่านั้นที่เทียบชั้นได้กับไผ่เดียวดาย ซึ่งมันไม่ใช่ทุกคนที่จะมีพรสวรรค์ระดับนั้น ผู้คนมากมายคิดว่ามันเป็นอะไรที่น่าเสียดาย เพราะฮันเซนเป็นคนที่มีพรสวรรค์ แต่เมื่อเทียบกับคนอื่นแล้วมันเป็นเรื่องยากลำบากที่เขาจะเพิ่มระดับขึ้น ทุกคนสามารถมองเห็นในเรื่องนั้นได้ ด้วยความยากลำบากที่จะเพิ่มระดับขึ้นมันจึงยากที่จะบอกได้ว่าในช่วงชีวิตนี้เขาจะไปถึงระดับราชันหรือเปล่า ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเสียดายอย่างมากถ้าเขาไปไม่ถึงขั้นนั้น แต่ทว่ามันมีบางคนที่คิดว่าเรื่องนั้นเป็นอะไรที่เจริญหูเจริญตา พวกเขามีความสุขที่เห็นว่ามันเป็นเรื่องยากลำบากที่ฮันเซนจะเพิ่มลำดับขึ้นไป พวกเขาหวังว่าตนเองจะกลายเป็นดยุกได้ก่อนฮันเซนถ้าเป็นไปได้ อนุสาวรีย์มหาสมุทรเป็นเกาะลอยฟ้าที่อยู่ท่ามกลางก้อนเมฆของปราสาทนภา ทั้งเกาะคือภูเขาลูกหนึ่งที่สูงกว่า หนึ่งหมื่น เมตร ภูเขาสีดำที่สูงใหญ่เป็นภาพที่น่าเกรงขาม มันห้อยอยู่ในอากาศราวกับว่าดาบที่แทงทะลุท้องฟ้า บนผิวพื้นของภูเขานั้นประดับไปด้วยชื่อของผู้คน รอยดาบหรือแม้แต่ภาพวาด ปราสาทนภาไม่ได้จำกัดว่าให้ทิ้งอะไรเอาไว้บนอนุสาวรีย์มหาสมุทร ก่อนที่พวกเขาจะจากไป พวกเขาสามารถวาดรูปหรือทิ้งอะไรก็ได้ที่ต้องการ ซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่ผู้คนจดจำ แต่การจะทิ้งชื่อเอาไว้บนอนุสาวรีย์มหาสมุทรนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ชื่อของภูเขานั้นมาจากหินมหาสมุทรซึ่งเป็นวัตถุเหมือนกับมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ที่ซ่อนสิ่งเล็กน้อยทุกอย่างเอาไว้ภายใต้ความลึกของมัน หินมหาสมุทรสามารถดูดซับคุณสมบัติของธาตุต่างๆเอาไว้ได้ การใช้พลังบนลงหินมหาสมุทรจะไม่ได้ผลอะไรมาก เนื่องจากหินจะสร้างความต้านทานต่อพลังอะไรก็ตามที่ถูกใช้ การจะทิ้งชื่อของตนเองเอาไว้จึงเป็นอะไรที่ปวดหัวสำหรับมาควิสธรรมดาคนหนึ่ง โดยเหตุนั้นหลายคนจึงเลือกที่จะทิ้งรอยดาบเอาไว้แทน เพราะพวกเขาขาดพลังที่จะทิ้งชื่อของตนเองเอาไว้ แน่นอนว่ามันมียอดฝีมือมากมายที่สามารถทิ้งชื่อของพวกเขาเอาไว้บนหินมหาสมุทร บางคนเก่งกาจถึงขนาดสลักกรเอาไว้บนก้อนหิน มันมีข้อยกเว้นอยู่ด้วยเช่นกัน ครั้งหนึ่งยอดของภูเขาเคยแหลมคมเหมือนกับเข็ม แต่ยอดแหลมสี่เมตรของมันถูกตัดขาดออกไป ซึ่งคนที่ทำอย่างนั้นก็คืออีซา ในตอนที่เธอต้องจากไปจากที่นี่ มันเป็นหลักฐานว่าครั้งหนึ่งเธอเคยเป็นศิษย์ของปราสาทนภา ภายหลังหินส่วนนั้นได้ถูกนำกลับไปที่แนโรมูนโดยอีซา เธอวางยอดของภูเขาเอาไว้บนดาวเบสอย่างระมัดระวัง เธอเรียกมันว่าภูเขามหาสมุทรน้อยของข้า ฮันเซนสังเกตอนุสาวรีย์มหาสมุทรตรงหน้าและคิดว่าควรนำของที่ระลึกติดตัวกลับไปด้วยเช่นกัน ข้าควรจะเอายอดของมันติดตัวกลับไปดีไหมนะ ฮันเซนคิดขณะที่มองไปที่ยอดของภูเขา อีซาได้ตัดส่วนที่แหลมที่สุดของยอดเขาไปแล้ว ตอนนี้ฐานของส่วนที่เธอตัดไปเป็นพื้นที่ราบกว้างประมาณ แปด เมตร ซึ่งด้วยความทนทานของหินมหาสมุทรการจะตัดมันอีกครั้งจึงเป็นเรื่องยาก ในตอนที่อีซาไปจากปราสาทนภาเธอจากไปในฐานะดยุค แต่ตอนนี้ฮันเซนเป็นแค่มาคริสคนหนึ่งเท่านั้น ด้วยเหตุนั้นถึงแม้ฮันเซนจะใช้วิชา Break Six Sky เขาก็ตัดมันออกมาได้เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น แต่เมื่อคิดดูอีกทีฮันเซนก็คิดว่าแบบนั้นจะทำให้เขาดูแย่ เขามาที่นี่เพื่อมอบสิ่งที่น่าจดจำ ไม่ใช่เพื่อขโมยบางสิ่งราวกับหัวขโมย ฮันเซนคิดว่าตนเองเป็นคนที่มีอารยธรรม ดังนั้นเขาไม่คิดจะทำอะไรแบบนั้น แต่เขาก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ผิดถ้าจากไปโดยไม่ได้แสดงพรสวรรค์ที่แท้จริง ถึงแม้เขาจะไม่สามารถตัดยอดของภูเขาออกมาได้เหมือนกับอีซา แต่เขาก็คิดว่าอย่างน้อยๆควรจะกลับไปพร้อมกับก้อนหินน้อยๆ หินมหาสมุทรเป็นอะไรที่แพงอย่างมาก และมันก็เป็นหนึ่งในวัตถุที่มีความทนทานมากที่สุด ห้องที่ถูกสร้างจากหินมหาสมุทรจะไม่ถูกเจาะทะลวงง่ายๆ แม้แต่หัวขโมยระดับราชันก็จำเป็นต้องใช้พลังทั้งหมดเพื่อเปิดมันออก ฮันเซนคิดว่าห้องฝึกและกระสอบทรายที่ทำมาจากหินมหาสมุทรเป็นอะไรที่สมบูรณ์ที่สุดสำหรับเขา แบบนั้นเมื่อเขาฝึกวิชาจีโน่หรือฝึกต่อสู้กับเพื่อน เขาก็ไม่ต้องกลัวว่าจะทำลายฐานทัพของตนเอง น่าเสียดายที่เราเป็นแค่มาคริสคนหนึ่ง ถ้าเราเป็นราชันคนหนึ่งแล้วก็เราก็คงจะตัดครึ่งหนึ่งของภูเขาแล้วเอาติดตัวกลับไปด้วย ปราสาทนภามีทรัพยากรจำนวนมาก แม้แต่ภูเขานี้ก็เป็นเพียงแค่อนุสาวรีย์เท่านั้น ดังนั้นพวกเขาคงจะไม่ว่าอะไรถ้าเราเอาครึ่งหนึ่งของมันไป แต่น่าเสียดายที่เรายังคงอ่อนแอเกินไปที่จะทำแบบนั้น เราคงจะทำได้แค่ตัดมันออกไปบางส่วนเท่านั้น ช่างเหอะ อย่างน้อยๆมันก็ดีกว่าไม่ได้อะไรกลับไปเลย และถึงเราจะได้กลับไปแค่ชิ้นเดียว แต่อย่างน้อยๆเราก็ควรเอากลับไปให้ได้มากที่สุด เพราะยังไงซะนี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสของเรา เมื่อคิดได้อย่างนั้น ม่านตาสีดำของฮันเซนก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีม่วงก่อนที่จะแยกออกเป็นสีกีบในดวงตาของเขา ฮันเซนมองไปที่ภูเขามหาสมุทรเพื่อหาจุดไหนที่เป็นจุดที่ดีที่สุดที่เขาจะโจมตี ผู้นำของปราสาทนภามองดูฮันเซนด้วยความรู้สึกกังวล ในตอนที่อีซากำลังจะจากไปนั้น เธอก็จ้องมองภูเขาอย่างเอาจริงเอาจังเหมือนกับที่ฮันเซนกำลังทำอยู่ในตอนนี้ โชคดีที่เขาเป็นแค่ระดับมาคริสเท่านั้น ถ้าเขาจากไปในฐานะดยุคเหมือนกับอีซาแล้วก็ ข้ากลัวว่าหินมหาสมุทรก้อนใหญ่คงจะหายไปจากภูเขามหาสมุทร แต่นี่คงจะไม่เป็นอะไร ผู้นำของปราสาทนภาพูดกับตนเอง ฮันเซนมองดูภูเขามหาสมุทรด้วยดวงตาข้างขวา ภายใต้ผลของวิญญาณอสูรผีเสื้อเนตรม่วง ประวัติศาสตร์ของภูเขามหาสมุทรก็ถูกเล่นต่อหน้าดวงตาข้างขวาของเขาราวกับภาพยนตร์ วิญญาณอสูรระดับเทพเจ้าเป็นอะไรที่น่ามหัศจรรย์อย่างแท้จริง มันเป็นไปไม่ได้ที่จะจินตนาการว่าพวกมันแต่ละดวงเป็นแบบไหน ถ้าเขาไม่เคยมีโอกาสได้ใช้มาก่อน ในภาพย้อนอดีตที่ฮันเซนกำลังดูอยู่นั้นเขาเห็นก้อนหินที่สูง หนึ่งหมื่น เมตรก่อกำเนิดขึ้นมาจากก้อนหินที่เล็กกว่า หินนั้นแยกออกเป็นชิ้นที่บางเหมือนกับผิวหนังที่ถูกแกะออกไปทีละชั้นทีละชั้น ฮันเซนไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับภูมิศาสตร์มากนัก แต่เขารู้ว่าโดยปกติแล้วก้อนหินไม่ได้เกิดขึ้นมาแบบนั้น แต่วิญญาณอสูรผีเสื้อเนตรม่วงนั้นก็ไม่ได้มอบข้อมูลที่ผิดให้กับเขาเช่นกัน อะไรก็ตามที่ดวงตาของเขามองเห็นเป็นความจริง แปลกแฮะ หินมหาสมุทรไม่ได้เป็นก้อนหินจริงๆเหรอเนี่ย หรือว่าบางทีจริงๆแล้วพวกมันเป็นพืชอย่างนั้นเหรอ ฮันเซนสงสัย แต่เขาก็ไม่คิดว่ามันถูกเช่นเดียวกัน พวกมันดูไม่เหมือนกับพืชไหนๆที่เขาเคยเห็นมาก่อน หินมหาสมุทรเป็นหินอย่างเห็นได้ชัด และถ้าพวกมันมีชีวิตอย่างนั้นแล้ว พวกมันก็เป็นก้อนหินมีชีวิตบางชนิด จิตใจของฮันเซนนึกไปถึงทฤษฎีที่เลฟเคซี่เคยบอกกับเขาเมื่อนานมาแล้ว แต่เขาคิดว่าสถานการณ์ที่กำลังเห็นอยู่ในตอนนี้มันต่างออกไป เนื่องจากหินมหาสมุทรใช้เวลายาวนานกว่าจะก่อตัวขึ้นมา ภาพวิดีโอที่เล่นในดวงตาข้างขวาของเขาจึงใช้เวลายาวนานกว่าจะย้อนกลับไปจนถึงต้นกำเนิดของก้อนหิน ในศูนย์กลางของหินมหาสมุทรมันมีแมลงหินขนาดเล็กที่ดูคล้ายคลึงกับตัวไหม แมลงหินนั้นอาศัยอยู่ภายในทะเลลาวาราวกับว่ามันเป็นมหาสมุทรที่สงบนิ่ง ร่างกายของมันกลิ้งไปอย่างช้าๆผ่านลาวาจนกระทั่งมันตัดสินใจออกมา ลาวาบนร่างกายของมันค่อยๆแข็งตัวจนกลายเป็นเปลือกหิน หลังจากนั้นเปลือกหินก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างช้าๆมันค่อยๆกลายเป็นสีดำที่เป็นประกายเหมือนกับหยกดำ เมื่อหินดำกลายเป็นสีดำโดยสมบูรณ์ แมลงหินก็กระโดดกลับลงไปในลาวาหลังจากนั้นมันก็กลิ้งไปมาอยู่ภายในนั้นอีกครั้ง แมลงหินทำแบบนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าขณะที่เปลือกหินค่อยๆก่อตัวหนาขึ้นเรื่อยๆ ในร่างกายของมันมีขนาดพอๆเท่ากับนิ้วมือเท่านั้นเอง หลังจากผ่านไปอย่างยาวนานมันก็กลายเป็นก้อนหินก้อนใหญ่ ในที่สุดเปลือกหินก็หนักเกินกว่าที่แมลงหินจะเคลื่อนไหวได้อีก มันไม่มีพละกำลังพอที่จะขึ้นมาจากลาวา และร่างกายของมันก็จมลึกลงไป ยิ่งเวลาผ่านไปทะเลลาวาก็สร้างชั้นหินขึ้นมาเรื่อยๆ และหลังจากผ่านไปเป็นล้านๆปีมันก็กลายเป็นหินมหาสมุทรที่มีขนาดใหญ่เท่ากับภูเขา ภาพในอดีตทำให้ฮันเซนตกตะลึง เขาไม่เคยจินตนาการมาก่อนว่าสิ่งมีชีวิตน้อยๆแบบนั้นจะกลายเป็นภูเขาลูกนึงมันทำให้เขาเห็นคุณค่าของปาฏิหาริย์แห่งชีวิตขึ้นมา ชีวิตนั้นเป็นอะไรที่น่ามหัศจรรย์อย่างแท้จริง การค้นพบที่ทำให้ฮันเซนอยากรู้อยากเห็นยิ่งกว่าเดิม เขาไม่รู้ว่าสิ่งมีชีวิตนั้นคืออะไรกันแน่ แต่เจ้าแมลงหินมีพลังที่จะเปลี่ยนลาวาให้กลายเป็นหินมหาสมุทร เจ้าแมลงนั่นยังมีชีวิตอยู่ไหมนะ ถ้ามันมีชีวิตอยู่แบบนั้นแล้วมันกินอะไรเพื่อความอยู่รอดกัน ฮันเซนคิดกับตนเอง แต่มันไม่มีทางที่ฮันเซนจะรู้ถึงเรื่องนั้นได้ เพราะภูเขานั้นหนาเกินไป ด้วยเหตุนั้นเขาจึงไม่สามารถสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตที่อยู่ในจุดศูนย์กลางของภูเขา ก้อนหินมหาสมุทรเป็นอะไรที่ดูไร้ที่ติ มันไม่มีรอยแยกเหมือนกับก้อนหินธรรมดาทั่วๆไป และถึงแม้ภายนอกจะมีรอยแตกร้าว แต่เจ้าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ภายในก็ไม่สนใจ นอกจากคนที่ทำการจู่โจมจะแข็งแกร่งกว่าหินมหาสมุทร ไม่อย่างนั้นมันก็ไม่มีทางถูกตัดเปิดออกได้ โชคดีที่การวิเคราะห์ของวิญญาณอสูรเนตรม่วงนั้นมอบข้อมูลที่มีประโยชน์ให้กับฮันเซน ในตอนที่ฮันเซนกำลังมองดูต้นกำเนิดของหินมหาสมุทรเขาก็สังเกตเห็นบางสิ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจ ถึงแม้ก้อนหินที่แมลงหินตัวน้อยสร้างขึ้นมาจะดูไร้ที่ติ แต่ฮันเซนก็สังเกตเห็นรูขนาดเล็กที่ควรจะเป็นบริเวณตำแหน่งหน้าผากของแมลงหิน รูนั้นมีขนาดเล็กจนฮันเซนแทบจะสังเกตไม่เห็น เจ้าแมลงหินจำเป็นต้องหายใจด้วยอย่างนั้นเหรอ ฮันเซนคิด เขาไม่เข้าใจว่ารูนั้นคืออะไรกันแน่ แต่ไม่ว่ามันจะมีชั้นหินเพิ่มขึ้นมาสักกี่ชั้น มันก็ยังคงมีรูน้อยๆที่ทะลุผ่านพวกมันมาทุกชั้น แต่ตลอดช่วงเวลายาวนานที่ผ่านมามันไม่มีใครสังเกตเห็นเลยถ้าฮันเซนไม่ได้ใช้วิญญาณอสูรผีเสื้อเนตรม่วงแม้แต่ศาสตร์ตรงเซียนของเขาก็คงจะมองข้ามรูนั้นไปเช่นกัน แต่ตอนนี้เมื่อฮันเซนพบมันเขาก็อยากจะรู้เกี่ยวกับมันมากขึ้น เมื่อคิดได้อย่างนั้นฮันเซนก็เริ่มเดินเข้าไปหาภูเขามหาสมุทร ในที่สุดเขาก็เคลื่อนไหว เขาจะทิ้งอะไรเอาไว้บนอนุสรณ์มหาสมุทรกัน เขาจะทิ้งชื่อของตนเองเอาไว้หรือเปล่านะ ข้าไม่คิดว่าเขาจะทิ้งแค่ชื่อของตนเองเอาไว้ สำหรับคนอย่างเขาแล้ว การแค่ทิ้งชื่อเอาไว้ถือเป็นอะไรที่ธรรมดาเกินไปบางทีเขาอาจจะทิ้งคำกรหรือภาพวาดเอาไว้ แบบนั้นมันคงจะเหมาะกับเขามากกว่า นั่นมันก็จริง แต่ข้าไม่คิดว่ากรหรือภาพวาดเป็นอะไรที่เหมาะสม เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าฮันเซนใช้อาวุธอะไร ข้าคิดว่าเขาควรจะทิ้งรอยมีดเอาไว้ ลองคิดดูดีๆ ถ้าอาจารย์หานทิ้งรอยมีดไว้ด้วยวิชามีดที่ยอดเยี่ยมพวกเราก็จะเรียนรู้จากมันได้ และศิษย์ของปราสาทนภาก็อาจจะเก่งกาจในวิชามีดยิ่งขึ้นไป แบบนั้นไม่ใช่เรื่องดีอย่างนั้นหรอ เจ้าพูดถูกแต่ถ้าอย่างนั้นการทิ้งจิตแห่งมีดเอาไว้เบื้องหลังก็อาจจะเป็นอะไรที่ดียิ่งกว่ากระเรียนพันขนพี่น้องหวินและบุดดาเฟิร์สเดย์กำลังมองดูฮันเซนเดินเข้าไปหาภูเขามหาสมุทรเช่นเดียวกัน ฮันเซนจะทิ้งอะไรเอาไว้เบื้องหลังกันแน่ วินซูยี่ถาม เธอรู้ว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างเธอกับฮันเซนแต่การเห็นฮันเซนจากไปก็ทำให้เธอรู้สึกเสียใจอยู่ดี ฮันเซนไม่เคยแสวงหาชื่อเสียง เขาคงจะแค่ทิ้งชื่อหรือรอยมีดเอาไว้เท่านั้นกระเรียนพันขนพูด นั่นก็เป็นไปได้ยินซูซางพูดพร้อมกับพยักหน้า ขณะที่ทุกคนกำลังพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ ฮันเซนก็ให้เป่าเอ๋อเรียกคาวบิชสีแดงออกมาและมุ่งหน้าขึ้นสู่จุดสูงสุดของภูเขา การเคลื่อนไหวนั้นทำให้พวกอาวุโสของปราสาทนภารู้สึกกังวลขึ้นมา เพราะในตอนที่อีซากำลังจะจากไปนั้น เธอก็ทำแบบเดียวกันนี้ จบแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ